ซื้อได้ซื้อครับกับ Ford Everest 10 ราคาอยู่ที่ 1,397,000 แจ็คไม่ขาย แจ็คขายเพียง 1249 เท่านั้นนะครับ อยากได้ชุดแต่งแบบนี้แจ้งได้นะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าคันนี้แจ็คใส่ชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง และเต็มและครบแค่ไหนและลูกค้าแต่งอะไรเพิ่มบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมทีละจุดเลย ก่อนที่จะไปดูชุดแต่งครับ มาพูดถึงเครื่องยนต์คันนี้นิดนึงนะครับ คันนี้เครื่องยนต์อยู่ที่ 170 แรงม้ากับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ ก็บอกได้คำเดียวว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ให้พละกำลังที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวกับแรงบิดที่โคตรเยอะนะครับ มาชิ้นแรกที่เราเห็นเลยจะเป็นกระจังหน้า Victor V2 นะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นม้าสีทองนะครับ ก็จัดให้ได้นะครับ เป็นม้าสีทองเหลืองอร่างแบบนี้เลยนะครับ ม้าเนี่ยสามารถเลือกได้หลายสีเลยครับ แดงเหลืองส้มเขียวนะครับ ได้หมดตามใจลูกค้าเลยนะครับ ไฟ LED 3 จุดนะครับ อันนี้ลูกค้าผมเลือกเป็นไฟ LED เนาะหรือว่าชอบเป็นไฟสีส้มก็สามารถเลือกได้อีกเช่นกันนะครับ สเกิร์ตนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ เป็นสเกิร์ต AKC นะครับ สเกิร์ต AKC เนี่ยใส่ออกมาแล้วเนี่ยก็ดูหล่อดูเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็คันนี้ได้มีการตกแต่งในส่วนของเซ็นเซอร์หน้าอีก 2 จุดแถมให้ลูกค้าด้วยนะครับ ปกติแล้วเซ็นเซอร์หน้าเนี่ยครับจะไม่มีนะครับในรุ่น Everest 10 นะครับ แล้วก็จัดการแต่งให้กับลูกค้าครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าอัตโนมัติ และเป็นไฟหน้า LED ด้วยนะครับ เวลาออกกลางแจ้งนะครับ ก็ไม่ติดให้นะครับ อยู่ที่มืดไฟเขาก็เปิดให้เองอัตโนมัตินะครับ และที่สำคัญรุ่นนี้ยังมีไฟช่วยส่องแสงสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยให้ด้วยนะครับ ถ้า หักพวงมาลัยไปทางด้านขวานะครับ ไฟตัดหมอกเขาก็จะติดให้ หักไปทางด้านซ้าย ไฟตัดหมอกเขาก็จะติดให้ เป็นเอเวอเรสต์รุ่นเริ่มต้นที่ให้ออปชันมาค่อนข้างครบครันเลยนะครับ ด้านข้างครับเรามาดูนิดนึงนะครับ ถ้าเห็นจากข้างๆแล้วเฮ้ยทำไมมันดูเตี้ยจังนะครับ คันนี้จัดเป็นชุดโหลด 1.5 นิ้วสำหรับ ชุดเริ่มต้นเป็น YSS นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ใช้งบประหยัดนิดนึงก็แนะนำเป็นตัวจบรุ่นนี้เลยนะครับ ใช้ความเร็วเนี่ยค่อนข้างนิ่งแล้วก็เนียนมากๆเลยนะครับสำหรับชุดโหลด YSS ครับ คันนี้ก็เลือกเป็นโหลด 1.5 นิ้ว ใส่ล้อแม็กขอบ 20 นะครับ เป็นลายเขากวางดูเหมือนจะออฟเซ็ตแต่ไม่ออฟเซ็ตนะครับคันนี้ไม่มี-5ไม่มีลบอะไรเลยนะครับ เป็นออฟปกติเลยครับสำหรับล้อแม็กลายนี้ ยางเลือกเป็นยางดีเซนติ 275 55 20 นะครับ ก็ทำให้รถดูออกมาทรงเป็นวัยรุ่นสุลต่านแบบคันนี้เลยนะครับ ในส่วนของชุดแต่ง AKC ด้านข้างนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยปกติแล้วตรงนี้ชิ้นนี้จะไม่มีนะครับ จะเป็นแบบของเดิมรถเลย ในชุดแต่ง AKC ก็มีในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยเป็นไงครับขั้นดังตั้งก็ทำให้ดูเต็มแบบนี้เลยนะครับคิ้วศาสตร์แถมให้ครับ แถมนะครับ แล้วก็ฟิล์มของเราที่แถมให้ลูกค้าเป็นเกรดไฮคูเซรามิกเลยนะครับ มืดข้างนอกสว่างข้างในครับเนี่ยมองจากข้างนอกเนี่ยมองไม่เห็นเลยข้างในนะครับ เป็นเกรดพรีเมียมเลยสำหรับ ฟิล์มที่เราแถมให้ลูกค้าครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็โหลดเป็น step 1.5 เหมือนกันนะครับ เมื่อวานลอง test แล้วนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ กระโดดจ้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่ติดนะครับสำหรับโหลด step ประมาณนี้ครับถ้ามองจากด้านข้างครับ fitment โคตรสวยนะครับสำหรับเอเวอเรสต์ 10 คันนี้นะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของเบ้ามือจับให้นะครับ ครับเวลาล้วงเปิดประตูเนี่ยถ้าเล็บไปโดนเนี่ยมันก็จะมีรอยขนแมวค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ช่วยปกป้องให้กับลูกค้าอีกนะครับ มาดูด้านท้ายนิดนึงนะครับ ด้านท้ายนะครับ ปกติแล้ว Everest 10นะครับ ตรงนี้จะไม่ใช่ LED นะครับ ด้านท้าย Everest 10 ตรงนี้จะไม่ใช่ LED นะครับ เราจัดการเปลี่ยนทั้งโคมให้กับลูกค้าครับ เป็นเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ไฟในส่วนของไฟด้านท้ายเป็น Full LED เลยนะครับสำหรับด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนให้นะครับ ครบครันจริงๆครับ ข้างหลังจะไม่มีสเกิร์ตก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ดูเผินๆอาจจะเฮ้ยมีป่าวะมีนะครับ ข้างหลังก็เป็นสเกิร์ต AKC นะครับทำให้รถออกมาดูอ้วนดูเตี้ยมากๆเลยครับสำหรับชุดแต่งนี้ก็หล่อลงตัวเลยครับสำหรับชุดแต่ง AKC ที่ใส่ใน Everest 10 คันนี้นะครับ ก็หากลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับรถแต่งหล่อๆสไตล์แจ็คแป๊บเดียวนะครับ ก็ติดต่อหาแจ็คได้ที่เบอร์ 094-402-4441 ครับ ดูแลรถลูกค้าให้เหมือนดูแลรถตัวเองโดยแจ็คแป๊บเดียวสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ อยู่กับผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ
บริการดีมาก
บริการทุกระดับประทับใจ
น้องแจ็คดูแลดีมากเลย
เต็ม10ครับ ดีทุกอย่าง
ประทับใจค่ะ
ประทับใจครับ
บริการได้อย่างดี
บริการดีนะครับ
ประทับใจมากครับผม
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด